และก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้ผมก็มาอยู่กับในตัวโพสต์ของในตัว Facebook กันเนาะแล้วก็จะมาสอนคุณผู้ชมนะครับผมทำการเพิ่มยอดไลค์นะครับผมที่ในตัวโพสต์ของ Facebook ตัวเองกันสำหรับใครนะครับผมที่โพสต์อะไรไปแล้วไม่ค่อยมียอดไลค์แล้วก็อยากจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่าเปิดการมองเห็นในกับตัวโพสต์เนาะลองมาดูและทำตามกันได้นะครับผมโดยวิธีขั้นตอนแรกก็จะง่ายๆแค่คุณผู้ชมนะผมได้เข้ามาที่ในตัวเว็บไซต์นี้นะครับผมที่มีชื่อว่า KMM-DH นะครับผมเดี๋ยวผมมีลิงก์เว็บไซต์แปะเอาไว้ให้ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะให้กดเข้ามาใช้งานและทำการตามผมกันมาได้เลย และพอได้เข้ามากันแล้วนะครับผมในตัวเว็บไซต์นี้เขาจะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกเนาะสำหรับใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้ และพอได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยให้เรานะครับผมสามารถที่จะให้สมัครกันได้ 2 รูปแบบนะครับผมก็คือการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail นะผมที่อยู่ตรงด้านล่างนี้ หรือว่าจะเป็นการกรอกข้อมูล ตามหัวข้อที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้นะผมเราก็สามารถที่จะเลือกสมัครกันได้ หรือถ้าว่าใครนะครับผมที่สมัครกันไปเสร็จแล้ว หรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะให้กดย้อนกลับมากันได้นะครับผมเพื่อที่จะมาลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเลย แล้วก็ทีนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้ให้เราเดินเข้ามาในตัวของเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมโดยมีหัวข้อหมวดหมู่แล้วก็บริการให้กับเราได้มาเลือกใช้งาน แล้วก็จะมียอดเงินนะครับผมที่อยู่ตรงด้านบนนี้นะครับผมก็คือให้เราเนาะได้เช็คกันได้นะผมว่ามียอดเงินนะครับผมที่จะมาใช้งานหรือว่าทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไหมแล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่ได้เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินก็อาจจะหมดกันไป ก็ให้คุณผู้ชมได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้นะครับผมที่คำว่าเติมเงิน เราได้กดเข้ามาที่หัวข้อนี้กันแล้วนะครับผมก็คือการเติมเงินเนาะหน้าต่างแรกตรงนี้นะครับผมเขาจะเป็นประมาณนี้กันเลยให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะทำการเติมเงินกันได้ โดยถ้าเราเข้ามากันได้แล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันก่อนได้นะครับผมว่าเราต้องการจะเติมเงินช่องทางไหนเนาะอย่างช่องทางแรกนะผมที่เป็นสแกน QR Code ผ่านทุกธนาคาร หรือจะเป็น True Money Wallet นะครับผมจะอังเปา Wallet ชิวเพย์หรือว่าคริปโตนะครับผมคุณผู้ชมก็เลือกกันได้เนาะสำหรับ5ช่องทางนี้ในการเติมเงิน และถ้าหากว่าได้เติมเงินกันไม่ได้แล้ว หรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้ว ก็ให้ได้สามารถที่จะย้อนกลับมากันได้เลยที่ตัวหน้าต่างแรกเนาะเพื่อที่จะมาใช้งานและทำการในส่วนต่างๆ ตรงด้านนี้ ก็อย่างในวันนี้เราก็ต้องการนะครับผมจะทำการเพิ่มเนาะในส่วนของยอดไลค์นะผมในตัวโพสต์ของ Facebook ตัวเองกัน ให้เรากดคลิกเข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์มนะครับผมแล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันนะครับผมว่าเราต้องการจะทำการอะไร เพิ่มยอดไลค์นะครับผมจะเป็นหมวดหมู่อันแรกแล้วอยู่แล้วเนาะก็จะมีประมาณนี้เลย เราต้องการจะทำการยอดไลค์แบบไหนแล้วอันไหนเราก็เลือกกันได้เลย อย่างของผมก็จะขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมก็กดคลิกเข้าไปเนาะแล้วมาเลือกกันได้แล้วนะครับผมที่ตัวหมวดหมู่ที่ต้องการก็เลือกกันต่อที่ตัวบริการนะครับผมหรือก็คือ rate ราคาเนาะเขาจะมีให้เราได้เลือกขึ้นมาเป็นแบบนี้ เราก็เลือกกันไปได้ตามที่ต้องการกันเลย และผมก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็กดคลิกเข้าไป และพอได้เลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่และบริการประมาณนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมานะครับผมที่ตัวของตัวโพสต์ของ Facebook ของคุณผู้ชมเองนะครับผมเพื่อทำการคัดลอกลิงก์สำหรับในมือถือนะครับผมก็คัดลอกคล้ายๆกันเนาะสำหรับใครที่คัดไม่เป็นให้กดไปที่สัญลักษณ์แชร์นะครับผมเราจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ก็ให้กดคัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้มานะครับผมก็จะได้ลิ้งก์โพสต์ขึ้นมาแล้วเนาะและเมื่อได้ลิ้งก์โพสต์ของ Facebook ตัวเองกันมาแล้วให้ย้อนกลับมาในตัวเว็บไซต์เพื่อเอาลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป และพอได้ใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วตามที่ต้องการแบบนี้ทีนี้ให้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปเลย แล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะครับผมทีนี้เขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเรานะครับผมสามารถที่จะเข้ามา ดูกันได้แล้วผมออเดอร์สั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เช็คดูรายละเอียดกันได้ด้วยนะผมหากว่าสั่งซื้อกันเสร็จแล้วแบบนี้โดยการกดเข้ามาที่ตรงด้านล่างนะครับผมหรือว่าจะกดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้เนาะหัวข้อที่มีเพราะว่าที่มีคำว่าประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเขาจะให้เรานะครับผมได้เข้ามาเช็คดูตัวออเดอร์กันได้แบบง่ายๆแบบนี้นะครับผมว่าออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนหรือว่าเกิดข้อมีปัญหาอะไรยังไงไหมแล้วถ้าใครที่เข้ามาเช็คดูกันแล้วนะครับผมตัวออเดอร์เกิดมีปัญหาแล้วก็ขัดข้องสามารถที่จะกดนะครับผมเขาย้อนกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะครับผมเพราะเขาจะมีหัวข้อที่เป็นคำว่านะครับผมติดต่อแอดมินให้คุณผู้ชมนะครับผมได้กดคลิกเข้าไปและเขาจะขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผม2ช่องทางให้กับคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกนะครับผมช่องทางในการแจ้งหรือว่าให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้นะผม2ช่องทางแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยเหลือที่เป็นหน้าต่างในการแจ้งผ่านเว็บไซต์โดยตรงหรือจะเป็นช่องทางไลน์ที่ให้เราได้สามารถที่จะสแกน QR Code ผ่านช่องทางไลน์เพื่อให้ได้คุยหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะหรือสำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใช้งานต่างๆกันไปแล้วที่ตัวของเว็บไซต์นะครับผมและเว็บไซต์ตรงนี้เราจะได้ใช้งานกันไปแล้วไม่มีปัญหาหรือว่าขัดข้องนะครับผมและสั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะดูยอดกันมากกว่าเนาะก็ลองให้ย้อนกลับมากันได้นะผมที่ตัว โพสต์ของ Facebook ของตัวเองนะครับผมว่าตอนนี้ยอดไลค์นะผมจะขึ้นมาบ้างหรือยังว่าจะเป็นยังไงเนาะอย่างนี้นะครับผมเขาก็จะมียอดไลค์ของเดิมอยู่ที่19กันเลยเนาะเราก็ลองนี้หน้าจอดูกันได้นะครับผมว่าจะขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าจะเป็นยังไง แล้วก็นี่นะครับผมก็หลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่จากเมื่อกี้ตอนนี้นะครับผมยอดไลค์ในตัวโพสต์ของ Facebook ของเราเขาได้กำลังดำเนินการเพิ่มมาจนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมก็จากเมื่อกี้ของเดิมมีที่19เองตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น68แล้วเนาะลองรีสักครั้งดูก็ได้นะผมว่าจะขึ้นมาถึงไหนกันบ้างนะครับผมอาจจะขึ้นมาจนถึง79กันแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วยเผื่อว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้วสนใจนะครับผมอยากที่จะลองเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำตามสามารถที่จะให้กดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์นะครับผมที่ได้แปะไว้ให้นะผมในส่วนของแคปชั่นหรือว่าในคอมเมนต์เนาะเพื่อเข้ามาใช้งานทำการตามกันได้นะครับผมหรือว่าถ้าเข้ามาใช้งานกันแล้วสนใจที่จะใช้งานหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไงตัวเว็บไซต์ก็จะมีหัวข้อหมวดหมู่บริการให้เราได้เลือกใช้งานกันได้แบบนี้เลยเนาะก็ลองมาดูแล้วก็ลองมาใช้งานกันได้นะครับผมในตัวเว็บไซต์เนาะหรือจะเป็นการเพิ่มยอดไลค์ก็ลองมาดูและทำตามกันได้เลยสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้นะครับผมอาจจะรีบจบไปหน่อยแต่ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะอยากให้คุณผู้ชมได้มาลองสำหรับในการเพิ่มยอดไลค์ก็จะมีประมาณนี้หากใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับผมในตอนนี้ก็ขอบคุณครับ